สวัสดี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ 20 ตุลาคมพุทธศักราช 2567 ตรงกับวันอาทิตย์แรม 3 ค่ำเดือน 11 ปีมะโรง วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของ คู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการนะครับ จากซีรีส์ใจซ่อนรัก ซีรีส์ไทยแนว sapphic นะครับ จากค่าย ช่อง 3 HD วันนี้จะเป็นคู่ของคุณหลิงหลิงสิริลักษณ์คอง กับคุณออมกรณพัฒน์เศรษฐรัตนพงศ์นะครับ <coughs> จัดให้ตามคำแนะนำของ FC ผู้น่ารักเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตาของทั้งสองคนกัน <coughs> ก่อนอื่นเรามาดูไทม์ไลน์เส้นทางความเป็นคู่จิ้น ของทั้งคู่กันสักนิดหนึ่งนะครับ จากกระแสซีรีส์ใจซ่อนรักซีรีส์ไทยแนว sapphic นะครับ จากค่ายช่อง 3 HD เป็นซีรีส์ชิมลางแนวใหม่ในวงการละครกันเลยทีเดียวนะครับ <coughs> นำแสดงโดยหลิงหลิงศิริลักษณ์คอง และออมกรณพัฒน์เศรษฐรัตนพงศ์นะครับ จนทำให้เกิดเป็นกระแสคู่จิ้นคู่ใหม่โด่งดังเป็นกระแสไวรัลกันแบบชั่วข้ามคืนกันเลยนะครับ สังเกตจากปรากฏการณ์เมื่อคู่นี้ไปปรากฏตัวอีเวนท์ที่ใดก็มักจะสร้าง ลักษณะเหมือนห้างแตกเลยนะครับ โดยมีทั้งแฟนคลับชาวไทยและชาวจีน ร่วมให้กำลังใจ มีการจัดงาน Dear My Love หลิง and Orm Fan Meeting นะครับ 2024 ก่อนซีรีส์จะฉายและที่ฮ่องกงด้วยนะครับ บัตรได้ขายหมดอย่างรวดเร็วนะครับ ล่าสุด Dear My Love ลิงหลิงออมเนี่ยนะครับ Fan Meeting 2024 จัดขึ้นที่ Impact Exhibition นะครับที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ มีราคาบัตรตั้งแต่ 1,600 บาทจนถึง 7,800 บาท ซึ่งคนจุคนได้ราว 4,000 คนนะครับ บัตรขายหมดไวเหมือนแจกฟรีกันเลยนะครับ และมีการขายบัตรให้ชมแบบออนไลน์หรือ live stream นะครับ อยู่ที่ราคา 800 บาท มีผู้เข้าร่วมชมราว 11,500 คนนะครับ เป็นกระแสแรงแบบฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตาของทั้งสองคนกันนะครับ <coughs> คุณหลิงหลิงศิริลักษณ์คองเกิดวันที่ 11 พฤษภาคม 2538 ตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้น 13 ค่ำเดือน 6 ปีกุนนะครับ อายุปัจจุบันคือ 29 ปี 5 เดือนกับ 9 วันย่าง 30 คุณออมกรณพัฒน์เกิดวันที่ 27 พฤษภาคม 2545 ตรงกับวันจันทร์แรม 1 ค่ำเดือน 7 ปีมะเมียอายุปัจจุบันคือ 22 ปี 4 เดือนกับ 24 วันนะครับย่าง 23 เดี๋ยวเรามาโฟกัสเรื่องความรักความเป็นคู่ครองกันเลยละกันนะครับคุณหลิงหลิงเกิดวันพฤหัสคุณออมเกิดวันจันทร์ในทางโหราศาสตร์นั้นถือว่าเป็นคู่ธาตุคู่ธาตุแปลว่ามีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงนะครับเดือนเกิดคุณหลิงหลิงมีดาวศุกร์กุมคุณออมมีดาวเสาร์กุมคู่เดือนเกิดอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นมากนักนะครับความมั่นคงคู่พันธุนะครับคุณหลิงหลิงจุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีคือพันธุเป็นมูละในทางทักษะแปลว่ามั่นคงนะครับส่วนข้อเสียพันธุไปกระทบหมาพยายะนะครับมีความไม่สมบูรณ์แฝงอยู่ในการเป็นครอบครัวนะครับคุณออมจุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียเช่นเดียวกันนะครับข้อดีคือพันธุเป็นอายุในทางทักษะส่วนข้อเสียเนี่ยพันธุไปกระทบพีนะซึ่งแปลว่ามีความไม่สมบูรณ์แฝงอยู่ในนั้น ความมั่นคงคู่จุดที่เป็นลาภะคุณหลิงหลิงจุดนี้มีปัญหานะครับด้วยจุดที่เป็นดาวอาทิตย์นะครับแล้วก็ไปกระทบหมาโจรในอังควิชาคุณออมจุดนี้ก็มีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับด้วยลาภะไปกระทบพีนะเป็นดาวอังคารเป็นดาวบาปเคราะห์คู่ครองปัตตนินะครับคุณหลิงหลิงจุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียข้อดีคือปัตตนิไปกระทบ16โสรสมหามงคลคู่นั้นจะเป็นคนมีเกียรติมีทรัพย์มีชื่อเสียงเช่นเดียวกัน ข้อเสียนั้นต้องถือว่าปัตตนิไปกระทบมรณะมีโอกาสหย่าร้างในดวงชะตานะครับมรณะนั้นแปลว่าคนทางไกลหรือคนต่างชาติหากได้คู่คนทางไกลหรือคนต่างชาติความเสียหายก็จะลดลงคุณออมจุดนี้ถือว่ามีทั้งข้อดีข้อเสียเช่นเดียวกันนะครับข้อดีคือปัตตนิไปกระทบหมาอุดคู่นั้นจะเป็นคนมีเกียรติมีทรัพย์หรือมีชื่อเสียงอะไรประมาณนั้นส่วนข้อเสียปัตตนิไปกระทบหมาบาดในอังควิชาอาจมีเรื่องของมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องหรืออาจจะมีความเสียหายในด้านของการครองคู่นะครับ <coughs> มองในภาพรวมแล้วพอจะสรุปได้ดังนี้นะครับ คู่วันเกิดนั้นต้องถือว่าดีมากนะครับด้วยเป็นคู่ธาตุแปลว่ามั่นคงคู่เดือนเกิดนั้นต้องถือว่าไม่เด่นนะครับความมั่นคงคู่และความมั่นคงครอบครัวดูจะพอฟัดพอเหวี่ยงกันทั้งสองคนความเป็นคู่ครองทั้งคู่จะได้คู่มีเกียรติและมีทรัพย์ด้วยกันทั้งคู่นะครับรวมทั้งมีความไม่สมบูรณ์ในการครองคู่ทั้งสองคนมาถึงตรงนี้ถ้าท่านผู้ชมถามว่าคู่นี้เป็นคู่จิ้นดีไหมอันนี้ต้องขอตอบว่า <coughs> ขอไปฮะอันนี้ต้องขอตอบว่าดีนะครับ ถ้าท่านผู้ชมถามว่าคู่นี้เป็นคู่จริงได้ไหมอันนี้ต้องขอตอบว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะครับด้วยในดวงชะตาของทั้งสองคนนั้นมีดาวศุกร์ที่เสียความมั่นคงคู่มีปัญหาและปัตตนิก็มีความเสียหายดวงชะตาลักษณะนี้มีเกณฑ์ที่จะมีคู่เป็นแบบเพศเดียวกันไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะครับส่วนในอนาคตจะมีการพัฒนาต่อไปเช่นไรก็ขอให้ท่านผู้ชมและ FC ของทั้งสองท่านนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปผมอาจารย์ไก่นันทาครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่าน ด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า 20 ปีเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนทุกวันนะครับก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ 5 อย่างนะครับ 1 คือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด 2 ถ่ายลายฝ่ามือทั้ง2ข้าง 3 ก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือพุทธทาสของลายมือ 4 คือรูปใบหน้า และ 5 คือโทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือนะครับกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้าน กดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปติดต่อกันที่ 081-1599996 เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line เวลาก็ประมาณสัก 9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็500 บาทต่อ 1 ดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับหากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบนะครับให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วก็ตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทานะครับซึ่งผมทำไปรายการไว้มากกับ400 คู่นะครับเลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีปัญหาและตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ